สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับมะม่วง Mango Gaming อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับน้อง F นะ นี่น้อง F หัวชมพูมาเลยนะฮะ ยังวัยรุ่นอยู่ก็หัวชมพูนะ เฮ้ไม่ใช่
<chuckles>
<laughs> น้อง F ทักทายแฟนๆช่อง Mango หน่อยฮะ
สวัสดีครับ เอฟ Truck Gaming นะครับ
อ่า นะครับ วันนี้อยู่กันสองคันนะ เราไม่ได้วิ่งกันนานนะน้อง F นะ น่าจะเกือบเดือนได้เนาะ
ใช่
เอ่อ เนื่องจาก
อือฮึ
ว่างไม่ตรงกันนะครับ ผมไปวิ่งกับอ้นนะฮะน้อง F มันเป็นเวลาที่น้อง F ไม่ได้เล่นเนาะ ก็วันนี้เราอยู่ในเกม Euro Truck Simulator นะครับ แต่ที่พิเศษกว่านั้นคือเรามาอยู่ใน Truck เอ็ม พี นะ ใช่ไหมน้อง F มา
ใช่แล้ว
อ่า มาวิ่งงานวาเลนไทน์นะกันนะฮะ ผมว่าวิ่งจบแล้วนะใน ในคลิปเนี้ย แต่ว่ามาช่วยน้อง F วิ่งนะครับนะ วิ่งไปด้วยกันสนุกสนาน จะไปวิ่งในเซิร์ฟ เอ่อ คอนวอย รถ เอ ไอ มันก็เยอะนะ ก็เลยชวนน้อง F มาวิ่ง <laughs> ใน ใน Truck เอ็ม พี ดีกว่าทางโล่งนะครับ
อือฮึ
เอ่อ ตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะฮะ ครับ ตู้ก็เป็น อ่า ของอีเวนต์นะ นี่ตู้เป็นตู้อีเวนต์นะครับ วาเลนไทน์ประมาณนี้ น้อง F อยู่ในหัว ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะ เอฟ เอช สิบหก ใช่ไหม
ใช่
อ่า หัว เอฟ เอช สิบหก ตัว Aero นะครับ ตัว Aero นะ อ่าเครื่องเพจข้างรถน้อง
โลก
F เป็น เจ็ดร้อยแปดสิบ เอช พี นะฮะ ยูโรหกนะ
ใช่
อ่า ส่วนของผมเป็น อ่า เอฟ เอช สี่ นะครับ เอฟ เอช สี่ นะ ตัวเก่าอยากเล่นแบบคลาสสิกคลาสสิกบ้างนะครับ ก็แต่งมาประมาณนี้นะ อ่า ที่เห็นชุดแต่งนี้เพราะว่ามี ดี แอล ซี นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่า เฮ้ยพี่ทำไมของผมไม่มีแบบพี่ <laughs> ต้องไปซื้อ ดีแอล
<chuckles>
ซี นะครับนะ ใช่ไหมน้องเอฟ
ใช่
อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ของผมเครื่อง เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับนะ อ่า ในนี้ไม่มี mod นะ เราไม่ได้เล่นรถ mod กันนะครับ ไม่ได้เอารถ อ่า mod เอาง่ายว่าเล่นรถเดิมอะ <laughs> ชัดกัน โอเค ไป เดี๋ยวออกเดินทางกันดีกว่า เอฟนำก่อนก็ได้
เคครับ
เดี๋ยวเราจะไปส่งงานที่เมือง เมือง มันอ่านว่าเมืองอะไรนะน้องเอฟ
เจ็ดออก
เทส อะไรนะ
เจ็ดออก
ไม่ใช่ ไม่ เทส ชื่อเมืองอะนะ
อ๋อ ต่อเราครับ
อ๋อ ตอเล้าเออโอเค
ขออภัยขออภัย
โอเค เป็น เป็นเมืองที่อยู่ในฝรั่งเศสนะครับ ก็จะออกเสียงสำเนียงฝรั่งเศสนิดนึงนะฮะ <laughs>
อือฮึ
ระยะทางก็ สามร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ ตีซะ สี่ร้อย โลแล้วกันนะ ประมาณ
อย่าลืมเปิดไฟหน้านะครับ
โอเค
เด้งอีกแล้ว <chuckles>
พี่เปิดค้างไว้เลย ไม่ได้ ไม่ได้ปิดเลย คือถ้าเล่นใน Trucker เอ็ม พี นะครับ มันจะให้เราเปิดไฟหน้าตลอดเวลานะครับ คือเป็น เล่นลองเอฟระวังรถในโรงเรียนนะ
อ้าว
<laughs> Sorry sorry bro <laughs> แหมมันใจร้อนจริงๆเลยเว้ย
เออ
<laughs> กด sorry มันหน่อย <laughs> แล้วเมื่อกี้พี่พูด ไอ convoy ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ในวอนะ
ใช่
โอเค วิ่งวาเลนไทน์เหมือนกัน อ่ะแล้วมันก็ไม่แซงด้วยนะ
เออ
<laughs> ให้มันไปก่อนก็ได้น้องเอฟ จอดให้มันไปก่อนเลยเดี๋ยวมันรีบมันรีบให้มันไปเลย <laughs> นี่ฮะความสนุกในการเล่น Truck เอ็ม พี นะ เจอ player ด้วยกันนะฮะคุณผู้ชม แต่เดี๋ยวนี้
ก็นึกว่าเขาจะเข้ามาส่งงานแล้วเข้ามาทำไมวะ
นะฮะ <laughs> เออมันเพิ่งออกจากบริษัทอื่นมาเปล่า น่าจะเพิ่งออกมา
ตอนแรกเห็นเข้ามาอยู่นะ
อ๋อเหรอ
เข้ามาอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยอะ
อ่าชื่ออะไรพอซ่าฟ็อก แต่ตอนพี่เข้ามาคนเกือบสามพันนะ ตอนน้องเอฟเข้ามาคนเท่าไหร่เนี่ยสามพันกว่านะช่วงเย็นๆนะวันนี้เราเล่นกันช่วงเย็นๆนะคุณผู้ชมเซิร์ฟหนึ่งนะครับ
ตอนนี้สามพันกว่า สามพันกว่า
simulator เดี๋ยวนี้ก็ช่วงหลังๆที่ ผมเข้ามาเล่นก็ player ก็ดีขึ้นนะเพราะกฎมันแรงครับ อันนี้ ใครผิดกฎ แบบโดนรายงานโดน report โดนแบนเลยนะ รุนแรงทำให้ player เล่นตามกฎมากขึ้นใช่ไหมน้องเอฟ
ใช่
นะหลังๆเข้ามารู้สึกว่าแบบไม่ค่อยงี่เง่ากันเท่าไหร่นะ player <laughs> เราไม่ค่อยเจอวะ นะครับเดี๋ยวเอาเครื่องเจ็ดร้อยห้าสิบไล่เจ็ดร้อยแปดสิบตัวใหม่ดูฮะ ทันไหม
<chuckles> มันมีจำกัดความเร็วครับผม
นะฮะหกสิบหกสิบ พี่ไปวิ่งในแถวแถบ เอ่อเยอรมัน กลางๆเยอรมันไปถึงด้านบนน่ะ เออมันรีวิวเมืองใหม่นี่หว่าหลายเมืองเลยอะ
ใช่
เส้นเส้นทางเป็นสีเทาหมดเลย คือโปรไฟล์นี้ผม เล่นมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับเวอร์ชันแรกๆก็จะ กิน พื้นที่ไป เยอะแล้วนะในส่วนตอนกลางของยุโรป ก็จะเป็นสีเทาหมดแล้วนะแต่ตอนนี้ก็คือเอ้ยเป็นสีเหลือง อันนี้ก็กลับมาเป็นสีเทานะ
อืม
เพราะว่า มันรีวิวรีวิว map ใหม่นะเว็บใช่ไหม
ใช่
ทำไม หกสิบเอฟไปเร็วจังวะ <laughs> หมดนะ
เออเพิ่งกดเหมือนกัน มีออกขวาครับ
โอเค
ข้างหน้าด่านเก็บค่าผ่านทาง
โอเค
ตรงนี้ Easy Pass จะอยู่ช่องขวานะ
มีไหมขวานะโอเค
ลองขวา ลองขวา ลองขวา
มีไม้กันไหมเนี่ย
ไม่ใช่ขวาสุด มีมีมี
โอเคไปตามเอฟไปแล้วกัน วิ่งอีเวนต์ใน Truck เอ็ม พี ก็จะ ง่ายหน่อยทางโลก ไม่ติด เอ ไอ นะ วิ่งสบายสบาย นะยิ่งมีเพื่อนวิ่งยิ่งดีอะไม่เหงา <laughs> ถ้าไม่ถ้าไม่มีเพื่อนวิ่งก็มาวิ่งเย็นๆนะน้องเอฟนะคนเยอะนะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะวิ่งตอนเย็นๆ
ใช่
<laughs> ก็จะ วิ่งง่ายนะฮะ สบายสบาย Cruise control ยาวๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่ สลับเข้า manual ขึ้น top gear เลยอะรอบยังต่ำ
เออ เออ
<laughs> รอบเครื่องยังต่ำเลยไม่ถึงพัน น่าจะอยู่เก้าร้อยไม่ถึงเก้าร้อยด้วย
เออ เอาเหรอเออต่ำจริงเลย อ๋อแต่ตรงนี้พี่ฮะเจ็ดสิบสอง
อีกเกียร์สิบสองเหมือนกัน
อืม
<laughs> ถ้าผม
ของพี่อยู่พันสอง
สลับ
แต่ของพี่
ถ้าผมสลับไป auto มันลดเกียร์สิบเอ็ดเลย
อ่า
เพราะรอบมันต่ำเกิน
อืม ตามรอบมันนะ
ใช่
โอ้โห
หน้าด่าน เอ้า
<laughs> หันไปหันไปมองแมวแป๊บเดียวเกือบเข้า barrier <laughs> แมวพี่มันร้อง
ด่าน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 
โอเค ช่องเดิม
ห้องเดิม
เอ เดี๋ยวมีรถมานะ ตามมาคันหนึ่ง
โหมายังไว
เออมันจะมาตามตูดเราเลย มาเลย กำลังแซงพี่ขึ้นไปนะ หัววันโวหัววันโว
เห็นแล้ว
น่าจะตู้เปล่าเปล่าวะไวเกิน
เออ
<laughs> เก้าสิบไวมาก เจ็ดร้อยกว่า
ขึ้น
เอช พี
แซงผมขึ้นไปนะ
อืม
ทางขึ้นนี่หว่า
เครื่องแรงๆนี่ขึ้นสบาย ไม่มีอืด
ใช่
<laughs> เฮ้ยอย่ากระตุกนะ ตุกที่ชนตูด
<chuckles>
อืม
ปิงเซิร์ฟนี้สูงแปลกๆนะเกือบสามร้อยเลย
เออ ใช่ แต่ก็ ที่เข้ามาเล่นก็ประมาณนี้ตลอด ถ้าไปเส้นเล็กอ่ะ โอ้โหกระตุก ช่วงที่แบบว่าวิ่งโล่งๆ แล้วไปเจอ player เยอะ
ผมไปเล่นเซิร์ฟโปรมอสอาร์เคดอะ
ๆ นะฮะ
เซิร์ฟ ping แค่สองร้อยเอง
อ่า
สองร้อยต้นๆน่าจะเป็นที่เซิร์ฟด้วย
น่าจะใช่
ว่าคนเล่นก็เยอะ
อืม
ก็มีส่วน
เน็ตเราก็แรง
แล้วด่านฝรั่งเศสแล้วนี่หว่า
นะ
ฝรั่งเศสสองช่องสองช่องซ้าย
อ๋อ
ปล่อยไหลมาแต่ไกลเลย <laughs>
แป๊บเดียวฮะเห็นไหม เออแป๊บเดียวคุณผู้ชมเห็นไหมวิ่งใน Truck เอ็ม พี นี่ครึ่งทางแล้ว ไปเมืองเดียวกับเราด้วยคันนั้น
<chuckles>
รถด่วนรถด่วนไวมากดูดิไล่แซงไล่แซงทุกคัน
อืมรอชะลอชะลอ
โอเค
มีรถจอดข้างทางคันหนึ่ง
ฝั่งนู้น
ฝั่งตรงข้าม
แวะแวะแวะเข้าห้องน้ำมา
อาจจะใช่
<laughs> โล่งไหมฮะคุณผู้ชมพัดเป็นที <laughs> วิ่งสบายฮะ
ว้ายแสงแยงตา
เออ
เต็มหน้าเลย
พี่ใส่ไอ้ม่านบังแดดมาอยู่ แต่ก็ไม่เอาไม่อยู่
ม่านบังแดดก็บังไม่เท่าไหร่ครับ
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
<laughs> มันต้องนั่งให้สูงอ่ะต้องปรับให้นั่งให้สูง
เออ เดี๋ยวมันก็ลงมาอีก
เออวิ่งสวนพระอาทิตย์พอดีครับคุณผู้ชม
ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้านะฮะ
<laughs> อืม งั้นถ้าเล่นกันหลายๆคันเล่นนะครับเป็นดีก็สนุก เพลิน พี่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วยนะน้องเอฟเมื่อก่อนที่เล่นกันวิ่งกันเรียงประมาณสี่ห้าคันใช่ปะ แล้วก็
อืม
เออก็เออแล้วพี่ก็ไปทางตรงกันอ่ะ มีรถออกจากปั๊มนะระวัง
ไปนู่นแล้วไปแล้วมันนำผมไปแล้ว
อะไร <laughs> ไอ้คันเมื่อกี้ป่ะ
เออ
ไม่ใช่นะ
ไม่น่าใช่
อืม
นี่ วาย จี เอส หนึ่งสองสามเจ็ด เฮ้ยด่านด่าน
อ๋อ เออ พี่ก็ขับทางตรงกันใช่ป่ะแล้วมันข้างหน้ามันก็คือมันจะเป็นทาง ออกลง แยกออกไป ทีนี้คันหลังก็มาเว้ย มันก็แซง
เออ
แซงขึ้นมาพี่ก็วิ่งอยู่คันที่สาม
เอ้าเบรกทำไม
อันนี้เปล่า เออไม้กั้นเปล่า <laughs> ตกใจ
น่าจะเข้าเร็ว
ตกใจไม้กั้น <laughs> เออ ก็แซงแซงขึ้นมาถึงพี่ใช่ป่ะ แล้วก็ เอาปาดหน้าออกเว้ย <laughs>
<laughs>
เออมันก็รู้อยู่ว่ามันจะเข้าอยู่จะออกอยู่ข้างหน้ามันจะแซงขึ้นมาทำไมพี่งงที่เป็น หรือว่าเหม่อไม่รู้ไม่ได้ดู จี พี เอส พอเห็นทางออกก็ปาดออกเลยแม่เกือบชนเลย <laughs> ของรางวัลได้เป็นไอเนี่ย หัวใจ โดนธนูปัก
เห็นในเว็บอยู่
เออตั้งบนแดชบอร์ด ตั้งบนแผงคอนโซลหน้า แต่ไม่รู้ว่าทั้งหมดอีเวนต์จะได้อะไรอีกป่ะ
มีสองอย่าง มีของรวมด้วย คอมมูนิตี้
อืม อืมต้องรอ
ก็วิ่งครบกันยังวะ ถึงหกแสนยัง
ให้วิ่งถึงเท่าไหร่
คือคือช่วยกันวิ่งอะหกแสน
แสน ไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้แต่ที่ไม่ดู
ครบแล้วมั้งเวลานี้ตอนนี้
ครับ
ไม่แน่ใจ
แสนหกแสนแม่กิโลเหรอ
หกแสนงาน
ฮะเหรอเฮ้ยได้อยู่แหละเป็น
ใช่
user เยอะ
ใช่
เนี่ยแล้วก็อย่างเป็นเคสแบบเราอะวิ่งเพื่อนวิ่งจบแล้วก็มาวิ่งกับเพื่อนมันก็ได้ใช่ป่ะนับด้วยใช่ป่ะ
นับเหมือนกัน
เออ
ออกขวาครับออกขวาขวา
โอเคโอเค
ต้องลืม ลืมสลับเป็นออโต้
เออ
ถึงแล้วตอนเรา
ถึงแล้วคุณผู้ชม แป๊บเดียว ไม่ได้นักเอ็มพี
อ่าออกขวาขวา
โอเค
ขับเพลินเลยไปนู่นเลย
<laughs>
เหลือเจ็ดสิบแล้วตรงนี้
อืม ในเมืองแล้วไง
อ๋อวงเวียนวงเวียนผ่านเลย
แล้วเลย
ไม่มีรถ
โอเคเอ่อต้องต้องต้องปิดไอ้นี่ไปด้วยนะ Traffic Offer อะเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ปิด
ปิดอยู่ปิดอยู่
เออเราวิ่งในนี้ปรับเหมือนกันนะ
เออ ใช่ผมปิดตลอดเลย
เออ
บริษัทไหนวะบริษัทนี้เหรอ
น่าจะใช่นะ
เออนี่ไงเทรดออก
เทรด X เออเทรด X ออก
แล้วให้ท้ายคนเปล่าวะ
พ้นพ้นไปเลยพ้นพ้นพอดีเปี้ย
โอเคนู่นเลยมีรถจอดคันนึง
นะฮะโดนช่องไหนเนี่ยโอ้ช่องข้างในเลย
เออหันหัวใหม่
อือฮะช่องเดียวกับที่
อ้าไม่มีเลขช่องว่ะ
ช่องเดียวกับที่ไอ้คันนั้นจอดอยู่ของพี่อ่ะ <laughs> เออเขาขยับปะหรือว่าเขาจอดอ๋อขยับแล้วโอเค
อ๋อเหรอ จอด ขยับแล้วเหรอ
อือฮะ
เอ้ยเลย <chuckles> อืมปุ๊บ
อ่าโอเค ก็เดี๋ยวพี่ลงเก็บก่อน
เรียบร้อยครับผม
โอเคครับคุณผู้ชมก็นะนี่ งานมาวิ่งเป็นเพื่อนน้องเอฟนะครับหนึ่งงานนะ เดี๋ยวยังไงถ้าเพื่อนๆอยากให้เล่นใน Truck เอ็ม พี ก็คอมเมนต์มาใต้ใต้ช่องเราสองคนได้นะครับเดี๋ยวจะมาจัดให้บ่อยๆนะครับ มีช่วงหนึ่งวิ่งนะแล้วก็หยุดไปนะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะกลับมาวิ่งให้ดูอีกนะครับ ใน Truck เอ็ม พี ก็จะลุ้นนะจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้างระหว่างทางนะครับก็ไงฝากติดตามช่อง Mango Gaming แล้วก็ F Truck Gaming ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ